สวัสดีผู้ชมช่องพระเครื่องเมืองไทย ทุกท่าน วันนี้ทางช่องขอนำเสนอ ประวัติความเป็นมาของหลวงปู่หลิว ปณฺณโก หากเอ่ยชื่อหลวงปู่หลิว ทุกคนต้องนึกถึงวัตถุมงคลรูปเต่าทันที ใช่ครับ ก่อนไปรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่ทางช่องนำมาเผยแพร่ในอนาคตครับ หลวงปู่หลิว เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ณ บ้านหนองอ้อ ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ในตระกูล แซ่ตั้ง ของนายเต่ง และนางน้อย เป็นบุคคลที่สามในจำนวนเก้าคน ในวัยเด็กขณะที่เพื่อนๆวิ่งเล่นซุกซนกันตามประสาเด็กนั้น ท่านกลับมองถึงความยากลำบากของครอบครัว จึงช่วยทางบ้านทำงานทำการพร้อมเรียนวิชาช่างไม้จากผู้เป็นบิดาไปด้วย เมื่อเติบโตขึ้นท่านจึงมีความชำนาญทางช่างเป็นเลิศ นอกจากนี้ท่านยังสนใจศึกษาด้านยาสมุนไพรจนกลายเป็นหมอยาประจำหมู่บ้าน และละแวกใกล้เคียง แต่แล้วชะตาชีวิตของท่านก็หักเหให้ต้องทิ้งบ้านเกิดเข้าป่าไปเรียนวิชาอาคมกับพระอาจารย์ชาวกะเหรี่ยงอยู่ถึงสามปี ก่อนจะกลับมาปราบโจรผู้ร้ายที่รังแกครอบครัวจนพ่ายแพ้ แล้วท่านก็แยกตัวออกมาทำงานของตัวเอง และมีภรรยาชื่อนางหยดมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนจนอายุได้ ยี่สิบเจ็ด ปี ท่านเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตฆราวาส จึงตัดสินใจบรรพชาเป็นพระภิกษุ ณ วัดโบสถ์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี โดยมี หลวงพ่อโพธาภิรมย์ วัดบำรุงเมือง เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่ออิน วัดโบสถ์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ห่อ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายา ปณฺณโก จากนั้นกลับไปจำพรรษาที่วัดหนองอ้อ และเดินทางไปศึกษาวิชาอาคมเพิ่มเติมกับอาจารย์ชาวกะเหรี่ยงอีกครั้ง รวมทั้งหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ จังหวัดเพชรบุรี พ่อท่านคล้าย วัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช และหลวงพ่ออุ้ม จังหวัดนครสวรรค์ รวมถึงคณาจารย์อีกหลายท่าน การจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อหลิวนั้นท่านเริ่มสร้างมาตั้งแต่ประมาณปี พศส องพันห้าร้อย ที่วัดสนามแย้ ในยุคแรกๆส่วนใหญ่จะเป็นพระเนื้อผง ต่อมามีการจัดสร้างในหลายรูปแบบทั้งเหรียญ รูปหล่อลอยองค์ พระบูชา พระสังกัจจาย พระปิดตา และเครื่องรางของขลังแต่ที่สร้างชื่อเสียงมากที่สุดคือ เหรียญพญาเต่าเรือน ซึ่งท่านศึกษาวิชานี้มาจากหลวงพ่อย่น วัดบ้านของ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีลักษณะเป็นรูปเต่า มีสี่ขา ปลายหัวด้านบนจะมีหูติดลักษณะเดียวกับหูเหรียญ ส่วนรายละเอียดในตัวจะมีความแตกต่างกันไปตามรุ่น แต่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ขอให้ท่านหลวงปู่หลิวปลุกเสกก็ล้วนมีประสบการณ์ครบถ้วน ทั้งคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม สู้คดีความ ทำมาค้าขาย และโชคลาภ วัตถุมงคล เหรียญพญาเต่าเรือน รุ่นแรก จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบหก ออกที่วัดสนามแย้ มีด้วยกัน สองเนื้อ คือ เนื้อทองแดง และเนื้อนวโลหะ ปัจจุบันราคาสูงมาก จับต้องกันได้ยากมาก หายากมาก สมัยก่อนหลวงปู่มักจะแจกลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมาหาท่าน ส่วนใหญ่ท่านมักจะหยิบให้จากย่ามของท่าน ในปัจจุบันเนื้อนวโลหะจะหายากสุดๆอยู่กับนักสะสม และเศรษฐี แถมตามทั่วไปสภาพเหรียญก็มักจะไม่สมบูรณ์เท่าไรอีกด้วย เครดิตผู้เรียบเรียง